คำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 มีคำทำนายดังต่อไปนี้ค่ะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คือดาวพระพุธค่ะ และดาวพระพุธนะคะยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ในวันที่ 3 มีนาคม ดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิในตำแหน่งประและนิจทั้งยังเป็นอุดมเกณฑ์ค่ะทำให้เจ้าชะตาจะมีคนรักหุ้นส่วนคอยช่วยเหลือ มีความใส่ใจในคนรักมากขึ้น หรือคนรักเอาใจใส่คุณแต่มีข้อควรระวังก็คือดาวพระพุธเข้าไปอยู่ร่วมกับพระราหู ซึ่งเป็นคู่ศัตรู จึงควรต้องระวังเกี่ยวกับคำพูด เอกสารต่างๆ หรือคดีความในเรื่องของการหย่าร้างค่ะ นอกจากนี้ในวันที่ 14 มีนาคม ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศจะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิได้ตำแหน่งอุจจาวิราช และดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูกับพระราหู ทั้งในภพนี้ยังมีพระเกศซึ่งพระเกศเมื่ออยู่ร่วมกับพระรา